NGNG Only Channel ครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปรีวิวMRE นะครับ เมนูที่ 11 นะครับ หน้าห่อมันบอกไว้ว่าเป็นพิซซ่า slice cheese นู่นนี่นั่นพิซซ่าชีส meat ready to eat อะไรประมาณนั้นนะครับ มันเป็น ต้องบอกก่อนนะครับ ไอ้เจ้า MRE มันคืออาหารประเภท ของทหารของเจ้าหน้าที่นะครับ เอาไว้ออก สถานการณ์จริงอะไรประมาณนั้นครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่าข้างในมีอะไรบ้างและรสชาติเป็นยังไง แล้วก็เขาบอกไว้นะ หมดอายุปี 2290 อย่างแรกที่เปิดมาเจอนะครับ ก็นี้ก็จะเป็นอันนี้พิซซ่า อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นพิซซ่านะครับ มันบอกว่าน้ำหนักขนาด 3.1 ออนซ์หรือ 88 กรัมนะครับ กล่องกระดาษเก็บอุณหภูมินะครับ อันนี้น่าจะเป็นน้ำซอสนะครับ น่าจะเป็นซอสพิซซ่ามั้ง ผมคิดว่าน่าจะเป็นซอสพิซซ่า มันหนัก 4.5 ออนซ์นะครับ ประมาณ 128 กรัม อันนี้น่าจะต้องอุ่น ด้านหลังก็จะมีระบุนะว่านู่นนี่นั่นตึ๊ดๆๆแปลไม่ออกหรอกช่างมัน โอเค ก็จะเป็นของเครื่องเคียงนะครับ พวกหมากฝรั่ง กระดาษเช็ดปาก เกลือ อะไรประมาณนี้แน่นอน อันนี้น่าจะเป็นพวกธัญพืชมั้งครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นพวกธัญพืชอบแห้งนะครับ ขนาด 0.67 ออนซ์หรือประมาณ 19 กรัม อันนี้น่าจะเป็นขนมปัง น่าจะเป็นขนมปัง อ๋อ นี่ช็อกโกแลต วาอะไรก็ว่าไป อันนี้ช็อกโกแลตบาร์นะครับ แปลว่าอะไรไม่รู้ช่างหัวมัน อันนี้นิ่มๆ ไม่รู้เป็นอะไร แต่คิดว่าน่าจะเป็นพวกซอส มันเขียนว่าเนี่ย อันนี้เป็นแป้งขนมปังแน่นอน แป้งพวกแครกเกอร์ นี่แครกเกอร์ ขนาด 1.33 ออนซ์นะครับ อันนี้อะไรอะน้ำให้โอให้ชง โอเค ช้อน ผมชอบช้อนเขามาก ช้อนเขาแข็งแข็งแรงอะ เอามาใช้อีกได้เรื่อยๆครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น ถุงใส่น้ำร้อนนะครับ แล้วก็เจ้าตัวทำความร้อน อันนี้จะเป็นถุงสำหรับชงเจ้าตัวเครื่องดื่มนะครับ แน่นอน แน่ๆ ถ้าผมมั่วไม่ผิดนะ น่าจะเป็นตัวนี้ ใช่หรือเปล่าวะ เดี๋ยวมาลองดูกันที หลักการสำคัญนะครับของการ รับประทานอาหารประเภทยุทธวิธีประมาณนี้นะครับ หรือ MRE เนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยก็คือน้ำเปล่าครับ ต้องมีน้ำเปล่าครับเป็นตัวช่วยในการทำให้อุณหภูมิอาหารร้อนนะครับ และก็อีกอย่างนะครับตามประสบการณ์ของผมที่เคยทดลองกินมานะครับ อยากให้แยกประเภทของอาหารนะ ถ้าเป็นอาหารซองเขียวๆอย่างเงี้ย มันคืออาหารที่จำเป็นจะต้องอุ่นนะ กับเจ้าถุงทำความร้อนตัวนี้นะครับ โดยใช้ร่วมกับเจ้าซองกระดาษ พอเราใส่ปุ๊บแล้วตั้งเอียงไว้ แค่นั้นเอง รอเวลา ส่วนองค์ประกอบอื่นๆนะผมคิดว่าไม่มีความจำเป็นจะต้องอุ่นให้มันร้อนนะครับ หรือมีอุณหภูมิ แต่ถ้าใครอยากจะทำให้มันร้อนหรืออุ่นก็ลองพิจารณาดูครับ อย่างเช่นเจ้าตัวแป้งตัวนี้ สำหรับเจ้าตัวผงเครื่องดื่มนะครับ เราจะใช้งานคู่กันประมาณนี้นะครับ ก็คือใส่น้ำเปล่าเข้าในนี้ แล้วก็ใส่เจ้าผงเครื่องดื่มนะครับ ไปในซองซิปล็อก แล้วก็เขย่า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  โอเค เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยครับ เหมือนเดิมง่ายๆครับ เจ้าตัวซองกระดาษนี่เหมือนเป็นเหมือนเตาทำความร้อนอะไรประมาณนั้น หรือว่าที่จับมือถืออะไรประมาณนั้นแหละ โอเค ฉีกถุงทำความร้อนเหมือนเดิม เทน้ำเปล่าลงไป โอ้ยร้อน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  ร้อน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  ร้อนแล้วร้อนแล้วร้อนแล้ว ร้อนเร็วมากนะครับ โอ้ยมีควันขึ้น น้ำนี่อย่าให้โดนมือนะครับ เจ้าน้ำที่อยู่ในถุงเนี่ยครับ มันเป็นน้ำ มันน่าจะมีเคมีอะไรพวกนี้อันตรายนะครับ อย่าให้มันโดนมือเราจะดีกว่า ดูความร้อนมันดันออกมานะครับ ตอนนี้ 11:48 น.นะผมจะทิ้งไว้ประมาณสัก 10 นาทีหรือ 5 นาทีประมาณนั้น ต่อไปเรามาทำเครื่องดื่มกันดีกว่าครับ ลองดมกลิ่นดูนะครับ กลิ่นมันคล้ายๆขนมเยี่ยวแมวอะ ขนมขี้แมวอะ กลิ่นเหมือนประมาณนั้นเลย รีดปิดถุงให้สนิทนะครับ ก่อนที่จะเขย่า นี่ว่าแล้วเชียว โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเอาอย่างอื่นออกจากห่อนะครับ ดูว่ามันเป็นอะไร อันนี้น่าจะเป็นแป้งพิซซ่าแหละ ในเมื่อมีพิซซ่าแล้วก็ต้องมีแป้ง แป้งพิซซ่า กลิ่นหอม กลิ่นหอมนะครับ กลิ่นก็เหมือนประมาณฮาวาเอียน อันนี้น่าจะเป็นธัญพืชอบแห้งนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดู อันนี้เป็นแครกเกอร์นะครับ วิธีแกะเนี่ยแนะนำให้เบามือนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมันแตกแล้วมันจะไม่สวยและมันจะ ไม่อร่อย นั่นไงผมว่าแล้วเชียว อันนี้ช็อกโกแลตแกะดูแล้วกัน หน้าตาจะเป็นยังไง ต้องขอขอบคุณงาน TKL นะครับ อันนี้คือของรางวัลที่ได้มาจากการจับฉลากผู้โชคดีเนาะ ได้เจ้าตัว MRE เบอร์ 11 อันนี้มา ช็อกโกแลตหน้าตาก็จะเป็นปึ๊บ ประมาณนี้ ก็ช็อกโกแลตเลยแหละ กลิ่นช็อกโกแลตมาเต็ม แล้วก็ค่อนข้างแข็งเหมือนขนมไทย สมัยโบราณเลย อร่อยครับ ไม่หวาน จนปี๊ดอะ ไม่หวานจนปี๊ดโอเค ทีนี้มาลุ้นกันดูว่าอันนี้มันคืออะไรวะ <coughs> มันคืออะไรวะ อ๋อ เนยถั่ว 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 เจ้าตัวถั่วอบแห้งตัวนี้นะครับ ไม่ใช่รสชาติถั่วธรรมดานะ เขาปรุงรสมาด้วยนะครับ เผ็ดๆนิดๆเหมือนใส่พริกไทย รสชาติดีครับ ส่วนเจ้าพวกเครื่องเคียงพวกนี้นะครับ อุปกรณ์หมากฝรั่ง นู่นนี่นั่น เดี๋ยวผมจะเก็บไปใช้ตามงานหรืออีเวนต์ที่หลังแล้วกัน โอเคครับ ตอนนี้ก็เที่ยงประมาณ 3 นาทีนะครับ ผมเริ่มนับไปประมาณตอน 11:48 10 นาทีได้แล้วปะ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าผลงานจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ค่อยๆนะครับ เพราะน้ำเจ้าตัวเนี้ยที่อยู่ในซองเนี้ยอย่าให้โดนนะครับ อันตรายนะครับ ปึ๊บ ตักซองออกมา อันนี้แยกไปก่อน น้ำอันตรายมากครับ เจ้าซองซอสนะครับ ก็มีอุณหภูมิที่ร้อนละ ร้อนละ ร้อนเลยนะครับ เอามืออังเนี่ย ถือได้แป๊บเดียวก็ร้อนละ เดี๋ยวมาดูกัน หน้าตาจะเป็นยังไง และจะรสชาติจะใช้ได้ไหม จากประสบการณ์ที่ผมลองกิน MRE มาประมาณสัก 2-3 เมนูนะครับ ยังไม่มีอันไหนที่แบบ แม่งดีอะจริงๆนะ เนื่องจากว่ามันเป็นรสชาติของต่างประเทศอะเหมือนของฝรั่งอะเขาจะกินชีสกินนู่นนี่นั่นคือรสชาติมันจะเลี่ยนจืดนู่นนี่นั่นเค็มก็เค็มไปเลยอะไรประมาณนี้ครับ ผมไม่แน่ใจว่านี้จะถูกปากและเราจะกินกันได้จริงๆไหม ต้องเข้าใจก่อนครับ มันคือ MRE อาหารกินแบบกินกันตายครับ เวลาอยู่ในสถานการณ์อยู่กลางป่าหรืออยู่ใน อะไรทุรกันดารนะครับ สนามรบอะไรประมาณนี้ โอเค ราดซอสกันเลยดีกว่า ผมจะราดแยกไว้นะ เดี๋ยวก่อนนะ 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 ดีนะ ขอชิมก่อนเลย ไอสัตว์แยมสับปะรด เกือบแล้วกู นี่คือความโง่ของคนนะครับ จากประสบการณ์ล้วนๆ ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้นะครับ โอเค หน้าตาที่ได้ก็จะประมาณนี้ ขอดมกลิ่นหน่อย กลิ่นก็ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เฉยๆ แต่รสชาติอะใช่เลย สับปะรดอะ มันบอกแอปเปิลเนาะ แต่ว่าเหมือนสับปะรดอะ แอปเปิลเหี้ยอะไรวะ โอเค เดี๋ยวผมจะทดลองกินดูนะครับ ว่ารสชาติมันเป็นยังไงบ้าง ส่วนน้ำที่เราผสมเนี่ยอยู่ในนี้แล้วนะครับ น้ำขอชิมหน่อยรสชาติอะไร น้ำรสชาติเหมือนพวกเกตาเรดครับ รสชาติเหมือนเกตาเรดพวกน้ำให้พลังงานอะไรประมาณนั้นนะ หรือเปล่าวะ ผมก็ไม่แน่ใจ ผมก็มั่วไป ผมจะเริ่มจาก เจ้าของข้างเคียงก่อน อันนี้คือ ถั่ว เนยถั่ว เนยถั่ว รสชาติดีครับ รสชาติมาตรฐานทั่วไป กลางๆ อันนี้คือถั่วอบกรอบ ปรุงรส มันก็คือถั่วทั่วไปครับ แต่ปรุงรสให้มีรสชาติเผ็ดขึ้นมาอีกนิดนึง เผ็ดนิดนึงถึงกลางๆ กลางๆสำหรับฝรั่งครับ ว่าประมาณนั้นแหละ ช็อกโกแลตอารมณ์เหมือนเคี้ยวหมากฝรั่งแล้วมีช็อกโกแลตอยู่ข้างในครับ ประมาณนั้นอ่ะ อันนี้แก้หิวเวลา เห็นในหนังที่เขากินกันนะครับ ที่เขาแกะแบบปลายๆแล้วค่อยๆจิบค่อยๆจิบเพิ่มพลังงานอะไรประมาณนั้น แครกเกอร์เปล่าๆเป็นไง ก็แครกเกอร์เลยครับ จืดๆ กลุ่มแม่งเลย <coughs> พอกินคู่กันแล้วใช้ได้ครับ พอกินคู่กันแล้วดี เดี๋ยวจะลองเจ้าตัวแครกเกอร์ครับกับ อะไรวะ เนยถั่วใช่ปะ ไม่ค่อยดี มันหนืด นี่หนืดอันนี้แห้งหนืดเลยหนืดคู่เลย กินเสร็จนะกินน้ำตามได้เลย คอแห้งแน่นอนครับ ต่อไปเราจะมาลองเจ้าพระเอกนะครับคือพิซซ่า รสชาติมันจะเหมือน หน้าไหนไม่รู้นะลองดู เอาไปเวฟนี่ไหมวะ เฉยๆนะครับพิซซ่า เหมือนขนมปัง ทาพริกเผา ประมาณนั้นเลย ขนมปังทาพริกเผา ไม่อร่อย แต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่ ไม่ได้อร่อยมากครับแต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่ เมนูนี้นะครับเท่าที่ผมกินมานะอันเนี้ย ถือว่าดีกว่าเมนูก่อนๆที่ผมเคยกินมานะครับ แต่แนะนำอย่างหนึ่งถ้ากินเมนูนี้แนะนำให้พกน้ำขวดเยอะๆนะครับแห้งคอแห้งเลย ไอ้นี่แห้งเจอไอ้นี่หนืดโอ้แห้งนี่ไอ้นี่แห้งอีกเจอไอ้นี่แห้งอีกโอ้โหหนืดคอชิบหายแต่ใช้ได้ <coughs> ดีกว่าเมนูก่อนๆที่ผมลองกิน พอเราเริ่มเลี่ยนปุ๊บเอานี่ตัดเลย ช่วยได้ พอเราเริ่มเลี่ยนจากพิซซ่าปุ๊บ ใช้เจ้าตัวแยมสับปะรดครับตัดเลย ตัดแก้เลี่ยนเลย โอเคมาสรุปกันครับสำหรับเมนูที่ 11 นะครับเจ้าตัวพิซซ่าชีสนะครับ MRE Ready to Eat ผมถือว่าภาพรวมค่อนข้างดีนะ มัน แต่เหมือนเดิมว่าที่แนะนำก็คือเมนูนี้ถ้าจะกินน้ำเปล่าต้องเยอะ ต้องมีน้ำพกน้ำไปเยอะๆครับเพราะหนืดคอ อันนี้แห้งเจอหนืดอันนี้แห้งอันนี้เจอแป้งแห้งๆหนืดคอแต่รสชาติโดยรวมโอเคนะครับเรากินอันนี้คู่กับอันนี้อร่อยอันนี้คู่กับอันนี้ก็อร่อยอันนี้กินเล่นก็เพลินอันนี้พอกินมากๆพอเริ่มเลี่ยนปุ๊บใช้อันนี้ตัดโอเค ถือว่าดี ไม่แย่ แต่ก็ไม่ได้ดีมากแต่ถือว่าดี โอเค ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าตัว MRE เมนูที่ 11 นะครับ พิซซ่าสไลด์ชีสนะครับ สำหรับใครนะครับที่คิดว่าอยากได้เมนูอะไรแล้วคิดไม่ออก เอาเมนูนี้ผมแนะนำเลยว่าโอเค กินแล้วน่าจะรอดดีกว่ากินกันตายนะครับ อันนี้กินแล้วอร่อยด้วย ยังมีความอร่อยของเจ้าตัว อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แยมแอปเปิลแล้วกัน ผมคิดว่าแยมสับปะรด ผมคิดว่าแยมสับปะรดนะครับ พิซซ่าหนืด อันนี้แห้ง เจอหนืด เจอแห้ง อันนี้แก้นะ แก้หนืด โอเค ช็อกโกแลตใช้ได้ ช็อกโกแลตนี้ก็โอเคนะ อยู่เนี่ยกินในห่อนะครับ จะดีมาก น้ำผสมซองนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ รสชาติคล้ายๆเกตาเรด คล้ายๆพวกน้ำชูกำลังอะไรประมาณนี้ใช้ได้อยู่ ถือว่าดีครับ เดี๋ยวผมจะไปตามหาซื้อเก็บไว้สักห่อหนึ่ง เผื่อไว้กินในกิจกรรมนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าโอเค เยี่ยม โอเค ก็ถือว่าดีนะครับ สำหรับเมนูนี้ ก็สุดท้ายแล้วไม่มีอะไรละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้าคุณถูกใจ อย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ